โอเคผมขอต้อนรับเข้าสู่ Sekiro Shadows Die Twice Style Pro M ครับผม มา Continue อันนี้เราอยู่ใน part ที่ 6ตอนนี้เราเพิ่งปราบบอส ไอ้นี่มานะบอส mini boss ที่เป็นซามูไรในพลซามูไรหอกยาวนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะวันนี้ตั้งใจว่าจะไป ด่านไฟไหม้ต่อนะเพราะว่า คราวที่แล้วเราปราบบอส ขี้เมาไปแล้วก็ได้รู้ว่าองค์ชายอยู่ในปราสาทนะครับแล้วเราจะไปช่วยองค์ชายในปราสาทกันนะ แต่ก่อนอื่นเราจะไปอัปเกรดอาวุธก่อน เดินผ่านทางเทวรูปมารไปที่วัดล้าง เราจะอัปเกรดความแรงของแขนกลก่อนนะ โอเคเรียบร้อยตอนนี้เรามาถึงวัดล้างแล้ว วิ่งไป ให้ ท่านผู้เฒ่า อัปเกรดแขนกลหน่อยสิ
お前さん、何か用か？
อ๋อเหล้านี่ไงเอามาเลี้ยงสุราได้ถ้าเลี้ยงสุราแล้วจะได้อะไรวะ ถ้าเลี้ยงน้องเอ็มมะเราจะเป็นไง เดี๋ยวค่อยเลี้ยงแล้วกัน เสริมอุปกรณ์แขนกลก่อนแล้วกัน เมื่อกี้เราอัปเกรดไอ้ ดาวกระจายไปแล้วที่จะเป็นหอกชนิดแทง ยังไม่พอนะ อันนี้ประทัดอัพได้แล้ว อันนี้อุปกรณ์แขนกลตัวนี้ยังไม่ได้นี่หว่า แต่ว่ามีอุปกรณ์แขนกลที่เรายังไม่ได้เช่นกัน ประทัดก็น่าอัพไว้เพราะว่าก็ใช้บ่อยอยู่เอาเงินไม่พอลืมไปต้องใช้เงินนี่หว่า มีเงินอยู่แค่1เหรียญ
ではな、また。
เดี๋ยวไปต้องไปขายของก่อนทั้งนั้นเดี๋ยวไปขายของแป๊บหนึ่ง ให้ได้200
よう旦那、また商いが必要かね。
ถุงเงินเรามีหรือเปล่า นี่ไงถุงเงินเรามีกี่ถุง2ถุงพอดีเลย ได้ละ
じゃあな旦那。
ถ้าเลี้ยงสุราน้องเอมะเราจะเป็นยังไง
お前。
ประทัด ใช้บ่อยครับอัปเกรดไปเลย แขนกลเราได้มาหมดแล้ว ยังไม่มีอันใหม่ ถ้าเลี้ยงเหล้าล่ะ อยากรู้ว่าถ้าเลี้ยงเอมะจะเป็นไง
ではな、また。
มันเลี้ยงเอมะได้ใช่ไหม
狼殿。
อ๋อไม่ได้นี่หว่า โอเคงั้นเลี้ยงเหล้าให้ ท่านผู้เฒ่าเลยแล้วกันดูซิว่าจะได้อะไร
お前さん。
酒を持ってき。
もらうとしよう。うん。
口に合わぬか。
いや、うまい。じゃが、
その左
この酒を好きな、切り落とされた。
อ๋อไอ้ขี้เมานั่นเป็นคนตัดแขนท่านผู้เฒ่านี่เอง
それは
一心様よ。
อ้าวอิชินเหรอ อ๋อ
何故一心様が。
กินเข้าไป
飲まれかけたわしのためにな。
何に飲まれかけたのだ。
修羅。
อสุรา
せいぜい気をつけな、修羅の陰にな。
อสุราคืออะไร
わしが掘る方をお前それで。
โอเคแค่นี้ใช่ไหม ไป
ではまた。
เราไปลุยไฟกันต่อเพื่อที่จะช่วยเจ้าชาย ตอนนี้ ไปเดินทางผ่านเทวรูปมารไปที่ ปราสาทที่ ไหนวะ นี่ไง นี่ถึงตรงนี้ไป คฤหาสน์ฮิราตะ โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวขอแชร์ลิงก์อะไรสักแป๊บนึงลืมแชร์ลิงก์อีกที่หนึ่ง โอเค แชร์ลิงก์ โอเคเรียบร้อยแค่นี้ก็ลุยได้แล้ว มา ข้างหน้าจะมีธนูตัวหนึ่งเราจำได้ตอนที่เราเคยเล่นค้างเอาไว้นะเราต้องวิ่งไปเลย อย่าให้มันตั้งตัว yes skill ตัวนี้เรามี3เราจะอัพแล้วบอกว่าเราก็ลืมดูว่ะ skill เรายังต้องการ skill อะไรอีกตอนนี้ ยังไม่ต้องมั้ง สู้เลยก็ได้วะ สู้ต่อไป อ่ะเปิดเสือแล้วไงต่อข้างล่างมีอะไรรอเราอยู่ โหมืดจังเลยวะ เสียงน้ำหรือเสียงอะไรเสียงไฟแน่ๆเลยเปิดดิ ใช่กุญแจหอพระลับอ๋อนี่ไง อุ้ยนี่บอสแล้วล่ะถ้าทางจะเป็นบอสแล้วล่ะอย่างนี้บอสแน่นอน นั่นไงองค์ชายอุ้ยเข้า cutscene ครับผม
父上、母上、蝶々よ、みんなどこへ行ったのだ。
巫女様。現実か。
มนลวงตา อ๋อเจ้าชายโดนมนลวงตา
久しいな。フクロウのせがれよ。
お嬢殿。
โอโจคุณป้า
言ってください。
โอเคบอสมา
そなたは。
なすべきことをなすのです。
わかりました。
มันจะตายสักกี่รอบมาดูกัน นั่น
さて、やろうか、せがれ殿。
เอาเลยปะเนี่ย อุ้ย และ HP ลดลงความเร็วในการฟื้นฟูร่างกายก็จะลดลง สำหรับศัตรูที่ไม่เสียหลักด้วยดาบ ให้ลด HP ของศัตรูด้วยการก้าวหลบแล้วจู่โจมแล้วค่อยดึงศัตรู เข้ามาสู่การต่อสู้บาดแผลที่จะสะสมทำลายได้แม้แต่ผู้แข็งแกร่ง หมายความว่า ดาบตีมัน อ๋อดาบทำให้มันเสียหลักไม่ได้อะไรเงี้ยเหรอให้หลบแล้วตี เน้นการหลบแล้วก็โจมตีโอเค
お蝶殿、何やら。
さて、惑わはしぐるぞ、せがれ殿。
โอเคป่ะ เฮ้ยนี่ไงอุ้ย เดี๋ยวเอากระจายมา อุ้ยโดน เฮ้ยปลากระจาย โอ้ยดาวกระจายดาวกระจายสิ อุ้ยโดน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 ลุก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  เฮ้ยปลากระจาย เอาปลากระจายแล้วมันไม่ปลาวะ โอ้โหรถเยอะ ปลากระจายไปแล้วนะ กระจาย ทีนึง ไหนแล้ววะ เฮ้ยไปไหนแล้วอุ้ย โดด กระจาย ล่วง ไม่ได้แล้วหนึ่งขีดวู้ โอเค ดื่มยาก่อน อ้าว ลูกก็ตายเลย
やるじゃないか、せがれ殿。
ยังไงอะ อยู่ไหนอะ เอาวะ อุ้ยโอ้โหมีเอ้าเมื่อกี้ร่างปลอมเหรอเอ้า
ならば、我が幻窓へ。
อะไรวะอะไรวะ
の見物。
อุ้ยอะไรมีผีด้วยเดี๋ยววิ่งขอวิ่งก่อนขอวิ่งก่อนขอวิ่งก่อน เดี๋ยวยังไงอะ โอ้ยเดี๋ยวอะไรทำอะไรกัน เฮ้ยอะไรวะโอ้โหแล้วยังไงต้องจัดการผีพวกนี้ก่อนเหรอ
存外に
โอ้ยวิ่งก่อนแล้วกันไม่รู้ต้องทำไง
やるものだな、不動のせがれよ。
เป็นอะไรวะเฮ้ยมาแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอเค ไหนละยายอยู่ไหน โดด รถปลา โอเคสวย รถลบ มา รถ ฟัน อุ้ยโดน ไปแล้วกระจาย อีกทีหนึ่ง อ่ะไม่ได้ไปไหนวะ อุ้ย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  ยายนี่หายตัวเก่งจัง หายแล้ว ยายหนีอ่ะ เฮ้ยผีมาอีกแล้ว หนีก่อน ตีได้ปะวะ โอ้ยโอ้ยโดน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  ยังไงอะ ยายอยู่ไหนวะ โอ้เดี๋ยวมันเล่นของมันเล่นของ อ้าวโดน ตี เฮ้ยโดนโดนโดนยายเล่นละ โดด โดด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  โอ้โดดหลบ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  มา ลบ โดน พี่ผีมาอีกแล้ว โดด เฮ้ยเพลงก่อนเพลงก่อนเพลงก่อนโอ้โหเจ็บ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  ยังไงวะเอาผีหายอ๋อแล้วมันจะกลายเป็นแสงมาตีเรา โอ้ยหมดหลอดเลยเนี่ย ว้าวว้าวว้าว โดดอุ้ยโดดไม่ทัน โอ้ตายเลยโอ้เกือบ ไปแล้วกระจายโอ้โหไม่ได้ตายก่อน เหลือนิดเดียวเองอะ ตี โดดโดด โดด ตี เฮ้ยเรียบร้อยโอ้โห เกือบตาย ยังไงต่อซ้ำทันโอโจ้อุ้ย โอ้ยสวัสดีน้องเจมส์สวัสดีตาชูอุ้ยไม่ทันได้ดูแชทเลยนะ มัวแต่ตื่นเต้นอยู่อุ้ยชนะได้โดยที่แบบครั้งเดียว อุ้ยตบมือตัวเองก่อน <laughs> อุ้ยเหนื่อย อุ้ยใจเต้นตึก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 เลย เนี่ยจ้ะ เป็นคนลุ้นเลยอ่ะ อุ้ยชนะได้ในครั้งเดียวอ่ะ เมื่อกี้เลือดเราก็หมดแล้วนะถ้าโดนตบอีกทีนึงก็ตายเลยเมื่อกี้เนี้ย อุ้ย ไม่ทันได้อ่านแชทเลยสวัสดีเจมส์สวัสดี ครับตาชูไลฟ์เวลานี้ได้เหรอ ป้าโจนี่แหละของจริงก่อนหน้านี้มัน intro ฮะ ยังไม่ค่อยยากมากใจเย็นๆนะโอเค เมื่อกี้ถือว่าใจเย็นนะถือว่าแบบว่า แบบไม่รู้ว่าคือพยายามกันอะเน้นการอย่างเดียวอะถ้าสังเกต โอ้ไม่โคตรตื่นเต้นเลยครั้งเดียวผ่านว่ะ <laughs> อ๋อนี่คือป้าโอโจ้ที่ตาชูบอกใช่ไหมเออใช่ใช่ตาชูเคยบอกนี่ว่าป้าโอโจ้ของจริงไง หรืออาจจะเป็นเพราะว่าเราไปฟาร์มของมาเยอะแล้วไงฟาร์มเลือดมาเยอะฟาร์มไอ้น้ำยาน้ำเต้ามาเยอะแล้วไง ก็เลยอาจจะแบบอาจจะไม่ยากเท่าที่ หลังจากนี้บอสมันจะยากระดับขึ้นยกระดับขึ้นใช่ไหม เพราะว่ามามองหลักที่มามองหลักตามจริงอ่ะถ้าเกิดเราเล่นไอ้ฉากในความทรงจำเนี่ยตั้งแต่ต้นจนจบเลยอ่ะ แล้วเจอป้าโอโจเลยอ่ะน่าจะยากนะ ตอนนั้นที่พลังหลอดพลังเราสั้นอยู่อ่ะแล้วก็มีน้ำเต้าให้แค่ไม่กี่น้ำเต้าอ่ะ อันนี้หลอดพลังนี่ขนาดมีน้ำเต้าต้อง6น้ำเต้านะยังหมดเลยพลังก็เกือบหมดแล้วด้วย เฮ้ยครั้งเดียวผ่านเว้ย ความทรงจำของสงครามผีเสื้อดวงตา ความทรงจำสงครามกับหลากยอดฝีมือที่ติดอยู่ในใจสักการะเทวรูปมาแล้วเข้าถึงความทรงจำสงครามเพื่อพัฒนาพลังโจมตีอ๋อนี่คือได้พลังโจมตีเพิ่มขึ้นนะ โอโจผู้ใช้ภาพลวงตาคือผู้ใช้ศาสตร์มายา อ้าวได้อะไรมาด้วยเนี่ย ยังไงเจมส์คืนนี้ stream เกมอันนี้นะ Spellbreak นะของ Epic ไปโหลดมาไว้ซะนะคืนนี้นะครับ น้ำค้างซากุระนะเมื่อทำ พันธสัญญากับความเป็นอมตะแล้วจะเหลือผลึกสีดอกซากุระเป็นของแลกเปลี่ยนมีผลลัพธ์ในการเติมพลังชุบชีวิต1ครั้ง อันนี้คือเราจะชุบชีวิตได้มากกว่าอีก1ครั้งเหรอหรือไงหรือว่าเติมเป็นไอเทมเติม การแก้ไขสัญญาอมตะใหม่ หรือสร้างพลังชุบชีวิตใหม่นั้นคงจะต้องให้บุตรแห่งสวรรค์ช่วยอ้าวอันนี้พูดถึงองค์ชายดิ ต้องไปให้องค์ชายเหรอ อู้ skill อ้าวเข้า cutscene โอ้ย เอาจริงยากนะป้าโอโจ้อะ ถ้าเกิดมีน้ำเต้า3อันกับพลังหลอดสั้นๆอ่ะนึกเอาแล้วกัน <laughs> ดีนะเรามาทีหลังเอ้ยเอ้า อะไรอ่ะ ป้าโอโจ้ยังไม่ตายเหรอ ไม่ใช่ดิป้าโอโจ้ไม่ได้ใช้ดาบนี่ ใครวะ เอาใครอ่ะ อ๋อแล้วพระเอกก็จะความจำเสื่อมตอนนี้ใช่ไหม เออใครวะ รอบแรกแนะนำให้สัตว์ระฆังปีศาจ เกมยากขึ้นแต่ของตอบแทนก็จะดีขึ้นด้วยเหรอ ระฆังปีศาจอยู่ตรงไหนอ่ะ ยังไม่ค่อยรู้เรื่องเลยว่าอะไรเป็นอะไรนะ องค์ชายโอ้โหองค์ชายนี่
私のため、そなたは戦ってくれた。
แบกท่อนไม้ที่ไหม้ไฟได้ด้วยเหรอ
捨ておくことなどできるものか。
อ้าว
狼よ、我が血と共に生きてくれ。
อ๋อ องค์ชาย คืนชีพให้โอคามิอันนี้เป็นครั้งแรกหรือเปล่า ไม่สิครั้งแรกคือตอนที่นั่นนี่หว่า ตอนที่แขนขาด เดี๋ยวไปถึงวัดก่อนใช่ไหมยังไม่รู้วัดอะไร